โอ้โหหลุดเลย ปลาเหลือก โอ้โหกระโดดโคตรไว อุ้ยหลุดโอ้โห ตัวยากจริงครับ โอ้โห ไม่รู้ปลาอะไรมองไม่ทัน น่าจะเป็นปลาเหลือก โอ้ หลุดอีก <laughs> เอาตัวไม่ได้ครับ เอาครับ <laughs> ปลาเล็กครับมา แต่ก็สนุกครับ กระโดดหลุดอย่างเดียวเลย ครับหลุดไปสองแล้วคงจะไม่กัดไม่กัดแล้วครับ ครับสรุปว่า <laughs> มาลองแวะ ข้างทางดูครับ หลังจากกลับจากที่ปลายสะพานมาครับริมทะเลครับก็ไม่โดนปลากัดครับ <laughs> โดนนะครับแต่ว่าไม่ได้ตัวครับเออ นี่ครับคงต้อง จบคลิปเพียงเท่านี้ครับวันนี้แห้วครับโดนกัดไปสองสามรอบหลุดกระโดดหลุดหมดเลยปลาอันนี้เอาตัวยาก รอบหน้าว่ากันใหม่ครับ โอ้โห แม่ ปิดกล้องเอาเลยเว้ย ปิดกล้องเอาเลย โอ้โหเปิดกล้องตั้งนานอ้าวหลุดอีกเหมือนเดิมครับยกไม่ได้เลย ยกไม่กระโดด